กรุงเทพมหานครโดยสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวได้กำหนดให้มีการจัดงานเทศกาลลอยกระทงและกิจกรรมการแข่งขันเรือพายโดยได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและร่วมลอยกระทงในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชุมชนที่มีต่อสายน้ำรวมถึงยังเป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่ดีงามโดยกิจกรรมในครั้งนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้จัดตกแต่งกระทงชื่อชุดโคมประทีปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีจำนวนหนึ่งใบเข้าร่วมในเทศกาลลอยกระทงในครั้งนี้โดยใช้วัสดุธรรมชาติในการตกแต่งกระทงเช่นใบตองดอกไม้สดเมล็ดธัญพืชต่างๆซึ่งเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อมและยังเป็นการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองทั้งนี้การจัดตกแต่งกระทงได้รับความร่วมมือจากสภาวัฒนธรรมเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและชุมชนย่านนางเลิ้งซึ่งเป็นการสานสัมพันธ์อันดีและการสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนให้เกิดความรักความสามัคคีรวมทั้งยังเป็นการช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามเอาไว้ด้วย
ในวันนี้นะฮะกรุงเทพมหานครโดยสำนักวัฒนธรรมการกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับได้จัดรื้อฟื้นประเพณีนะฮะการลอยกระทงนะฮะตรงบริเวณตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมขึ้นมานะทางสำนักงานทรัพย์สินเองนะครับซึ่งมี พื้นที่อยู่บริเวณนี้นะฮะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมโดยการจัดกระทงประทีปนะครับเข้าร่วมขบวนด้วยนะครับซึ่งกระทง ดวงประทีปดังกล่าวนะฮะก็ได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องผู้เช่าทางของสำนักงานทรัพย์สินตรงบริเวณตลาดนางเลิ้งนะครับรวมทั้งภาคีที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวชุมชนข้างเคียงรวมทั้ง สภาวัฒนธรรมเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานทรัพย์สินได้ประดิษฐ์ กระทงนะฮะเพื่อเข้าร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วยครับ
เรา เราคิดว่า มันเป็นประเพณีนะถ้า เราไม่ไม่มาสืบทอดเจตนารมณ์ของประเพณีนี่มันก็จะสูญหายไปนะ ก็พอดีสำนักงานทรัพย์สิน ได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงชุมชนใน ย่านตลาดนางเลิ้ง ก็เหมาะมันเป็นโอกาสที่ว่าเรา จะได้สร้าง คนรุ่นใหม่ที่ว่าในในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยต่างๆเนี่ยให้มันเกิดแล้วก็เกิดการเรียนรู้สำหรับชุมชนด้วยครับตรงนี้
นอกจากนี้กิจกรรมภายในงานประเพณีลอยกระทงที่คลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ ก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมาย อาทิการแข่งขันเรือพาย สืบสานวิถีไทย การแข่งขันมวยทะเล การละเล่นไทย การจำลองตลาดโบราณ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย การแสดงดนตรี และการประดิษฐ์กระทงแจกฟรีสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้